ของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 9 กันยายน 2556 นะคะ มอง outlook ระดับ weekly ก่อนนะคะสำหรับเช้าวันจันทร์มอง outlook ระหว่างวันที่ 9 จนถึง 13 กันยายนนะคะแล้วก็ยังมองว่าเซตในรอบสัปดาห์นี้น่าจะยังคงความผันผวนในระดับสูงนะคะ กรอบใหญ่ของตลาดยังคงเป็นกรอบทางลงเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยอาจจะผันผวนอิงทางบวกได้นะคะ เราก็ มองว่าประเด็นจากภายในในเรื่องของม็อบสวนยางก็ดูเหมือนว่าชะลอความร้อนแรงลงไประดับหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่จบสิ้นซะทีเดียวนะคะ ว่าก็ยังคงมีกลุ่มแกนนำที่พยายามที่จะปลุก ตัวม็อบให้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ดูเหมือนว่าจะผ่อนคลายลงไป มากระดับหนึ่งนะคะ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็น factor ในเชิงบวกที่เกิดขึ้นจากภายในนะคะ ส่วน factor อื่นๆเนี่ย จากภายนอกเนี่ยคงไปอิงเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆ ของหลายๆ แห่งของเศรษฐกิจหลักเนี่ยที่ดูค่อนข้างที่จะดีกว่าคาดนะคะ แล้วก็บางอย่างบางตัวก็ดีตามคาดนะคะ ตรงนั้นค่อนข้างจะ ยก sentiment การลงทุนให้เป็นไปในเชิงบวกได้ แต่ที่เรามองว่าตลาดในกรอบสัปดาห์ยังคงมีความเสี่ยงทางลงอยู่เนี่ยคงมองเป็นช่วงท้ายสัปดาห์นะคะ คิดว่าโฟกัสหลักของตลาดยังคงจับจ้องอยู่ที่การประชุม FOMC ของเฟดในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ตรงนั้นก็อาจจะมีความกังวลในเรื่องของการลดมาตรการ QE นะคะ เข้ามาอีกระลอกหนึ่งตรงนั้นก็ยังมองเป็นความเสี่ยงอยู่นะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่มองเป็นความเสี่ยงก็คือประเด็นเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับ การส่งกำลังทหารเข้าไป ในซีเรียนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางโอบามายังไม่ได้มีการตอบรับใดๆออกมาเพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่ โยนการตัดสินใจไปให้สภาคองเกรสนะคะ แต่ที่ล่าสุดที่ผ่านการประชุม G20 ไปเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเสียงสนับสนุนต่างๆ หรือว่าเสียงคัดค้านเนี่ยยังคงค่อนข้าง mix อยู่นะคะ แล้วก็ ทาง รัฐบาลสหรัฐเองเนี่ยก็ออกมาแบ่งรับแบ่งสู้ในแง่ที่ว่าก็ไม่ได้ปิดประเด็นเรื่องของการที่จะ ต้องรอความเห็นจากทางสภาความมั่นคงของทาง UN ก่อนนะคะ ตรงนั้นก็คือยังไม่ได้มีการตัดสินใจว่าจะเป็นการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดจากสหรัฐเพียงฝ่ายเดียว ไปโดยตลอดนะคะ แต่ว่าก็เหมือนกับเป็นท่าทีที่ดูอ่อนลงนะคะ ตรงนั้นก็คงต้องจับตาดูความคืบหน้านะคะ ซึ่งสภาคองเกรสของสหรัฐเนี่ยเปิดสภาในวันนี้นะคะ แต่ว่าทางประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยจะเข้าไปให้ข้อมูลและความเห็นในวันพรุ่งนี้นะคะ คือวันอังคารนะคะ ตรงนั้นก็คงต้องจับตาดูความคืบหน้าตรงนี้ แล้วก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่นะคะสำหรับประเด็นอื่นๆในบ้านเราเนี่ยก็คงต้องจับตาดูเรื่องของประชุมสภาของบ้านเราต่อเนื่องด้วยนะคะ ก็ยังมีอีกหลายพรบที่จะต้องติดตามความคืบหน้านะคะ ตอนนี้เราให้น้ำหนักเรื่องพรบเงินกู้ 2 ล้านล้านนะคะ คาดว่า ตามเดิมเนี่ยน่าจะเป็นในช่วงสัปดาห์นี้ที่มีการพิจารณานะคะแต่คาดว่าอาจจะยังไม่ทันนะคะอาจจะต้องถูกเลื่อนออกไปอีกนะคะตรงนั้นก็คงต้อง ติดตามความคืบหน้าต่อนะคะเพราะฉะนั้นกรอบการเคลื่อนไหวของตลาดในช่วงนี้เนี่ยเราก็ ยังมองค่อนข้างจะกว้างๆอยู่ยังคงมีแรงเหวี่ยงความผันผวนอยู่นะคะแนวรับเนี่ยเราก็คงมองกลับไปที่เดิมนะคะที่โลเดิม ของเดือนนะคะของปีนะคะที่1260นะคะ1250แถวๆนี้แล้วก็ แนวต้านแรกเนี่ยก็คงที่1350ก่อนนะคะหุ้นที่เราเลือกเข้ามาเนี่ยก็เน้นหุ้นพื้นฐานดีอิงการฟื้นตัวของราคาน้ำมันแล้วก็เศรษฐกิจโลกนะคะ ในรอบสัปดาห์เราเลือกตัว IVL ปตท.สผ.นะคะแล้วก็ RML เข้ามาค่ะ ส่วนระยะสั้นวันนี้นะคะก็หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ตลาดปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะคะบวกไป 22.76 จุดนะคะปิดที่ 1,336.25 นะคะสังเกตว่า volume เนี่ยยังคงค่อนข้างเบาบางนะคะตรงนี้ยังไม่ได้สนับสนุนให้เห็นทิศทางการพุ่งขึ้นที่ชัดเจนมากนะคะยังคงมองเป็นกรอบ downtrend แต่ว่าในระยะสั้นอย่างวันนี้เราก็มองว่าน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวนะคะหลังจากที่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศตัวเลขข้อมูลเศรษฐกิจของจีนตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวันศุกร์หรือแม้แต่ของญี่ปุ่นเองก็ออกมาค่อนข้างอิงไปในทางการฟื้นตัวแล้วก็เป็นไปในทางบวกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มองว่าน่าจะเป็นอานิสงส์ในการผลักดันตลาดให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นในวันนี้นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าความไม่ชัดเจนในเรื่องของปัจจัยในเรื่องของ QE ที่คงต้องติดตามต่อเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยกดดันตลาดในระยะต่อไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายสัปดาห์นะคะก็ให้ลุ้นกันต่อนะคะ ซึ่ง ให้ข้อมูลนิดนึงสำหรับเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆที่ดูดีขึ้นนะคะอย่างของสหรัฐเนี่ยจริงๆเมื่อวันศุกร์ประกาศตัวเลข Non Farm Payroll ออกมาค่อนข้างจะต่ำกว่าคาดนะคะแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้ดูแย่มากนะคะในขณะที่ unemployment rate เนี่ยก็ปรับตัวดีขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะมาที่ 7.3% จากเดือนก่อนหน้านู้นที่ 7.4% นะคะส่วนข้อมูลเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะคะก็เรื่องของ GDP ที่ประกาศออกมาค่อนข้าง ดีกว่าคาดนะคะก็ฟื้นตัวขึ้นในระดับ Q on Q 0.9% นะคะจากข้อมูลขั้นต้นในครั้งก่อนที่ 0.6% นะคะแล้วก็ในส่วนของ year on year เนี่ยอยู่ที่ 3.8% นะคะซึ่งก็ดีกว่าข้อมูล เบื้องต้นในครั้งก่อนที่ 2.6% นะคะก็เห็นการฟื้นตัวของ GDP ที่ค่อนข้างดีจากทางญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ญี่ปุ่นยังได้รับข่าวดีในเรื่องของการได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพในการจัด กีฬาโอลิมปิกนะคะในครั้งหน้าด้วยนะคะตรงนั้นก็คงค่อนข้างเป็นอิงทางเชิงบวกสำหรับตัวเศรษฐกิจญี่ปุ่นนะคะ ส่วนเศรษฐกิจจีนเองเนี่ยข้อมูลเศรษฐกิจที่เพิ่งประกาศออกมาในช่วงเช้าวันนี้นะคะคือตัว CPI ค่อนข้างจะเป็นไปตามคาดนะคะไม่ได้แตกต่างไปมากนักไม่น่าจะมีผลมากนะคะสำหรับ CPI เดือนสิงหาของ จีนเนี่ยอยู่ที่ 2.6% นะคะ จากเดือนกรกฎาคมที่ 2.7% เทียบ year on year นะคะ PPI เดือนสิงหาอยู่ที่ลบ 1.6% นะคะ คาดการลบ 1.8% ก็ dip กันนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้มากมองว่าไม่น่าจะมีผลนะคะ อย่างไรก็ตาม sentiment โดยรวมในช่วงเช้าวันนี้คงถูกผลักดันจากเรื่องของแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ของหลาย ๆ เศรษฐกิจหลักของโลกนะคะ ค่อนข้างอิงไปในทางเชิงบวกนะคะ วันนี้เราก็ให้เทรดอยู่ในกรอบ 1320 1350 ไปก่อนนะคะ พอร์ตเนี่ยยังคงที่ 25% นะคะ วันนี้เรามีการสวิชตัวออกจากตัว GFPT นะคะ มีการลงมาแตะจุดตัดขาดทุนนะคะ เราก็ให้ตัดขาดทุนออกไปอยู่ในพอร์ตประมาณสัก 2 สัปดาห์ยังไม่ได้perform เท่าไหร่นะคะ ตัดขาดทุนที่ประมาณ 10%นะคะ แล้วก็ปรับตัวปตทเข้ามาดีกว่านะคะ มองแนวโน้มเรื่องของราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะคะ มีปัจจัยกระทบในระยะสั้นในเรื่องซีเรียที่อาจจะเป็นแรงผลักดันหนุนอยู่ด้วยนะคะสำหรับปตทเองคงได้ประโยชน์จาก ตัวบริษัทลูกนะคะ ในขณะที่ราคาเนี่ยถือว่าขยับขึ้นน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นดูน่าสนใจกว่า เราก็เลือกตัวปตทเข้ามา ส่วนตัวอื่นๆที่ถือต่อมีตัว BGH นะคะซิงเกอร์แล้วก็ตัว AP นะคะ ยังถือเราทำกำไรอยู่นะคะ ในกลุ่มของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ ในทำนองเดียวกันที่เราเลือกตัวปตทเข้ามานะคะ ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับตัวราคาน้ำมันดูไบนะคะที่ขยับขึ้นต่อเนื่องนะคะ ปัจจุบันก็ยืนอยู่เหนือระดับ 110 เหรียญต่อบาร์เรลแล้วนะคะ หลังจากที่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายของกลุ่มประเทศแถบตะวันออกกลาง โดยเฉพาะจากประเทศซีเรียนะคะ ระดับราคาน้ำมันที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อแนวโน้มการดำเนินงานของกลุ่มปตทนะคะ โดยเฉพาะจากบริษัทลูกๆอย่างสผนะคะ ที่อีกทั้งระดับราคาในปัจจุบันของปตทก็ยังคงปรับเพิ่มขึ้นน้อยกว่าหากในเชิงเปรียบเทียบหากเทียบกับตัวสผนะคะ ให้จุดเข้าซื้อที่ ATO รอทำกำไรที่ 348 แล้วก็ตัดขาดทุนที่ 320 บาทนะคะสำหรับหุ้นตัวอื่นที่อยู่ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นเนี่ย วันนี้เราขอปรับตัวจุดตัดขาดทุนของ RML ขึ้นนะคะ หลังจากที่ราคาได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามที่เราคาดนะคะ เราก็ให้ถือรอทำกำไร แต่ว่าเราขยับตัวจุดตัดขาดทุนให้ขยับขึ้นมาตามราคาที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแล้วนะคะ ก็ตัดขาดทุนขยับขึ้นมาที่ 1.12 นะคะ ตัวอื่นที่เหลืออยู่นะคะซิงเกอร์ AP และ Delta นะคะ ส่วนตัว GFPT อย่างที่บอกในช่วงต้นนะคะ ปรับตัวลงมาแตะจุดตัดขาดทุนให้ตัดขาดทุนออกไปก่อนนะคะ ที่ 8.4 บาทนะคะ ในกลุ่มของหุ้น SBL นะคะ short sell ตัว IVL ที่เราแนะนำไปเมื่อท้ายสัปดาห์ก่อนเนี่ยปรากฏว่าเปิดสถานะไม่ได้นะคะ เพราะว่าราคาเปิดมาก็ได้เลยจุดตัดขาดทุนออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราไม่ได้เข้านะคะ ส่วนตัว short sell CPF เนี่ยตัดขาดทุนออกไปก่อนนะคะ เพราะตลาดเหวี่ยงขึ้นไปค่อนข้างแรงค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ